ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PUBG ทุกคนเลยนะครับ วันนี้กล่องพรีเมียมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็เข้ามาดูของในนี้แล้วนะครับ เป็นของใหม่ที่ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับ ของแดงสวยมากเลยครับ ชุดนี้ผมชอบมาก แต่ว่าเราใช้คูปองฟรีเนี่ย ผมเปิดมาทุกๆคลิปเนี่ย ผมยังไม่เคยได้ของแดงเลยนะครับ ผมเปิดมาหลายคลิปมากก็ของแดงไม่ออกเลยสักชิ้นนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆอ่ะเปิดบัตรฟรีกล่องพรีเมียมเนี่ย แล้วได้ของแดงกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเผื่อใครได้ของแดงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ กล่องไหนผมจะวกกลับไปดูเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีคูปองเตรียมมา ผมก็จะเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ มีแค่การันตีเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่จาก 10 กล่อง 20 กล่อง 30 กล่องเป็น 5 กล่อง 15 กล่อง แล้วก็ 25 กล่องนะครับ เราก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็มีคูปองเตรียมไว้แล้วนะครับ หลังจากมาหายนานแล้วก็มีเวลาที่จะเก็บสะสมของคูปองนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยพร้อมกันเลยครับผม ต้องกดให้ดีครับ ระวังระวังตังค์ด้วยนะครับ แต่ตังค์ผมไม่ถึงอยู่ <laughs> เอาเป็นบัตรฟรีนะครับ ดูดีๆนะครับ ไป น่าจะการันตีหรือเปล่านะครับ นั่นไง ขอกดข้ามออกก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลุ้นนะครับ ส่งไป อีกป้าย มีใครบอกวิธีลดเสียงไอ้กล่อง AirDrop เมื่อกี้ได้บ้าง <laughs> คือมันเสียงดังมากดัง
Okay.
โอเค ได้แค่การันตี จริงๆด้วย อีก5กล่องก็ขอจะเปิดทีละกล่องแล้วกันนะครับ ขอกดข้ามแล้วกัน เสียงดังเนาะ What? กระทะ2ครั้งซ้ำปะเนี่ย หรือยังไงเนี่ย อ้าว กระทะไม่ซ้ำเลยนะครับ มันมีกระทะ2อันเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกต <laughs> โอ้โห ดวงโคตรดี ดวงโคตรดีอะครับ ผมบอกแล้วนะ ไม่เคยได้ของแดงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาล็อกไว้แหละเนาะ ก็คือสายฟรีไม่มีสิทธิ์จะได้เลยเหรอ เศร้ามากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เพื่อนๆได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมเปิดไป25กล่องก็ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปเก่าๆที่เป็นกล่องพรีเมียมนะครับ ก็วกกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ผมเปิดแทบทุกกล่องเลยนะครับที่ผ่านมา คือเพื่อนๆจะได้รู้เลยว่ากล่องไหนมาก่อน กล่องไหนมาหลังนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นตัว i ให้นะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยหรอ เพราะว่าผมทำไม่เป็นนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าเผื่อชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามไว้ครับ บ๊ายบาย